วันนี้จะพาไปดูการปรับภูมิทัศน์ด้วยต้นไม้ประดิษฐ์ที่สวยงามและแปลกตามากๆเลยในปีนี้ค่ะ เราอยู่กันที่ Golden Dome Cabaret Show โรงละครสุดหรูที่มีที่นั่งมากกว่า เจ็ดร้อย ที่นั่ง ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครค่ะ ทีมงาน Ramitrees จะมาปรับภูมิทัศน์ตั้งแต่ด้านหน้า โดยการติดตั้งต้นวิสทีเรียสีม่วง ตกแต่งเป็นมุมถ่ายรูปที่ให้ความรู้สึกแบบเหมือนอยู่ยุโรปเลยค่ะ เก๋ไก๋สวยงามเป็นที่สุด สวยงามทันใจแบบไม่ต้องรอฤดูกาลเหมือนต้นไม้จริงมากๆ ส่วนด้านในเนี่ยจะตกแต่งเป็นต้นดอกไม้ระย้าบนฝ้าเพดานนะคะ ก็จะเน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ โดยการใช้ลำต้นไม้จริง แล้วก็ทำเหมือนต้นไม้เนี่ยเลื้อยขึ้นไปบนเพดานค่ะ โทนสีดอกไม้ที่ใช้ตกแต่งนะคะ จะเน้นเป็นสีโทนร้อนที่ให้พลังความรุนแรงดึงดูดสายตาให้ความรู้สึกกระตือรือร้น ช่วยดึงดูดสายตาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะ บรรยากาศโดยรวมหลังจากการปรับภูมิทัศน์เสร็จสิ้นแล้วค่ะ